อร่อยมาก เราต้องกินช้าๆ มีมารยาท
อร่อย โอ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ โอ้ย ใจเย็นๆ
พร้อมไปโรงเรียนแล้ว ไม่อยากไปโรง วันนี้ไม่มีน้ำลายดีจังเลย สบายจังเลย เปียกจิ ฮะ น้ำลาย อี โอ้ย ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ ตี 5 แล้ว สายแล้ว ต้องรีบไปโรงเรียนแล้ว ไม่นะ ไม่อยากไปโรงเรียน ตืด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  ตืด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  กี่โมง ฮะ 9 โมง สายแล้ว เพื่อนไปเข้าแถวกันหมดแล้ว ไม่นะ ไปดีกว่า จบไปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ก็ขอพูดเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย